ตอนนี้ก็ครบแล้วสิบท่าน เป็นไงพวกเราฟัง ฟังแล้วซึ้งไหม ดีไหม ฟังกันแล้วกัน เป็นสิ่งที่น่าอนุโมทนา สาธุการ กับท่านที่ได้ตั้งสัจจาธิษฐานเอาไว้ แต่ขอให้ตั้งอกตั้งใจ ประพฤติปฏิบัติให้ดี อย่าให้ผิดพลาดกันแล้วกัน ตอนนี้ฤดูกาลพรรษา ก็ล่วงเลยมามากซะแล้วจะออกพรรษาอีกก็ไม่นาน ฤดูนี้เป็นฤดูที่พวกเรารวมตัวกัน ก็อยากจะขอร้อง ให้บรรดาพวกเราทุกท่าน บำเพ็ญกันให้เข้มแข็ง พยายามกันให้ดี วันนี้ก็เช่นกันต้องเอากันให้จริงพยายามให้ดี โดยเฉพาะอย่างยิ่ง วันนี้วันธรรมสวนะ เป็นวันที่พวกเราจะต้องรวมตัวกันฟังธรรมะ และประพฤติปฏิบัติ ให้เป็นไปทางศีลธรรมและสมาธิจิตด้วย ขอให้พวกเราตั้งอกตั้งใจกันอย่า ไปมัวคุย ในสิ่งที่นอกลู่นอกทาง อย่าไปคุย ให้เกิดความสมมให้เกิดความมัวหมอง ในอุโบสถศีลของตัวเอง ให้อยู่ในอารมณ์ของอุโบสถศีลให้ได้ อารมณ์ของอุโบสถศีลนั้น เราต้องให้นึกถึงผลทาน และนึกถึงผลศีล และนึกถึงผลสมาธิภาวนา และนึกจนกระทั่งผู้ที่จะเป็นเทวดาบุคคลได้ ต้องประกอบด้วยคุณงามอย่างความดียังไงบ้าง และลึกไปหลายๆอย่างในทางที่เป็นไปเพื่อบุญกุศล เป็นไปเพื่ออุบายวิธีที่จะจูงใจของเรา ให้เป็นไปในทางสมาธิ ให้มีความกล้าหาญชาญชัยที่ประพฤติความดี ให้มองเห็นคุณค่าแห่งความดี อันนี้เรียกว่าเรา ตะล่อมจิตของเราให้อยู่ในวงแคบ หรืออยู่ในความคิดที่เป็นบุญกุศล ตลอดคำพูดก็เช่นกัน ต้องพูดในสิ่งที่ไม่เป็นไปเพื่อความมัวหมองของสมาธิจิต ให้จำกัดคำพูดได้มาก ไม่ใช่พวกเราเสียสละมาแล้ว ชั่วระยะวันเดียวคืนเดียว แทนที่จะเอาความดีกับเอาความชั่ว ไปดึงเอาเรื่องของชาวบ้านมานินทา ไปดึงเอาเรื่องต่างๆมาคุย อันก่อที่ให้เกิดจิตเนี่ยฟุ้งซ่าน ขาดความสังรวมสังวร ทำให้สมาธิจิตของตัวเองเนี่ยเป็นไปได้ยาก ตะล่อมไม่อยู่ใจแตก อันนี้ผิดหลัก ไหนๆเราเสียสละมาแล้ว เจ็ดวันเราดิ้นรนแล้ว เสบียงของร่างกาย หนึ่งวันคือวันนี้ เรามาสอดแสวงหาเสบียงของจิตใจ อันเป็นสิ่งอนุคามณีตามตัวเรา ซึ่งเป็นสมบัติของเราโดยตรง ใจเนี่ยเป็นเราโดยตรง ร่างกายแค่เพียงแค่เครื่องอาศัย หรือเครื่องมือเท่านั้น ใจของเราโดยตรง ใจของเราไม่ตาย จะต้องไปก่อภพ ถ้าเราไม่รีบสะสมความดีแล้วเลย จะขาดทุน เพราะนั้นเจ็ดวัน เรามีโอกาสเข้าวัด รักษาอุโบสถศีลทีหนึ่ง อย่าทำให้ขาดทุน เพราะการดิ้นรนทางอื่นมันมาก เรามาดิ้นรนสะสม เสบียงของจิตใจ อันเป็นสิ่งอนุคามินีนั้น เจ็ดวันจะมีสักคนหนึ่ง ซึ่งเอาจริงเอาจัง ก็ขอให้เอากันจริงจัง อย่าพากันทำเล่นตั้งอกตั้งใจ เพราะส่วนนี้ เป็นสิ่งที่จะต้องติดตามเรา เป็นเสบียง เป็นสิ่งที่เราจะต้องพึ่งพาอาศัย ในโลกหน้าต่อไป แล้วความดีทั้งหลายเหล่านี้ที่เราสะสมนี่แหละ ทำให้จิตใจของเราแก่กล้า เป็นไปในทางธรรมะอย่างที่เคยปรารภว่า คนเราเกิดมา ไม่ใช่หนเดียว จนกว่าเราจะก้าวมาถึงขนาดนี้ได้ ก็ถือว่าเรานี่ เกิดมาหลายชาติเต็มที ยิ่งมามองเห็น พวกเรามีอุปนิสัยในทางธรรมะ กล้าเสียสละมาบำเพ็ญความดี และมองเห็นคุณค่าประโยชน์ในการประพฤติธรรมนั้น ต้องมี นิสัย มีปัจจัยอันสืบเนื่องมาตั้งแต่ปุริกชาติยืนนานนัก หรือยาวนานนัก จึงมากระตุ้นความรู้สึกทางด้านระบบประสาทสมองจิตใจ ให้น้อมเข้ามาในทางนี้ได้ เราเปรียบเทียบกับบุคคลอื่น ที่เขาไม่ยอมมา เขาไม่กล้ามา เขามองเห็นอย่างอื่นมีประโยชน์มีคุณค่าเช่น ดูหนังเที่ยวเตร่เล่นการพนันดื่มสุราสารพัด เขามองเห็นเป็นความดีเป็นความสุข อันนั้นแสดงว่า ไม่มีอุปาณิสัยในทางนี้ เนื่องจากอาจจะเกิดมาเป็นมนุษย์น้อยชาติ อาจจะเป็นสัตว์เดรัจฉานมานาน นิสัยของสัตว์เดรัจฉานยังสมบูรณ์อยู่ การเข้าถึงศาสนานั้น อาจจะยังไม่มีเลย ของแต่ละชาติที่เขาเกิดมา อันนี้เป็นสิ่งเปรียบเทียบ สำหรับพวกเรานี้ ทำไมถึงกล้าซึ่งอธิษฐานออกมาตรงๆวันธรรมสวนะหนึ่งหนึ่ง จะรับประทานอาหารเพียงแค่หนเดียว มันเป็นการทรมานไม่ใช่น้อย และอื่นๆการมาอยู่ที่นี้นั้น มันมีระเบียบแบบแผนมันมีกฎเกณฑ์ของทางวัด ที่จะต้องบังคับให้พวกเราอยู่ในกฎเกณฑ์นั้น จะประกาศไม่ประกาศก็แล้วแต่ หากมีกฎเกณฑ์ของเขาแน่นอน แม้แต่การนั่ง ก็ไม่ได้นั่งโดยอิสระอย่างที่เราเป็นมา ต้องนั่งอย่างมีระเบียบ การพูดก็ต้องมีระเบียบมีกฎเกณฑ์ทุกสิ่งทุกอย่างเขาหากมีกฎเกณฑ์จะประกาศหรือไม่ประกาศก็ตาม สิ่งทั้งหลายเหล่านี้ ก็ก่อให้พวกเราที่อึดอัด หรือบุคคลที่ไม่มีอุปนิสัยนั้นอึดอัดเต็มที แต่แล้วทุกอย่างพวกเรานี้ ไม่ได้นึกว่าเป็นของลำบาก คิดว่าทุกสิ่งทุกอย่างย่อมเป็นประโยชน์ ย่อมเป็นบารมีย่อมเป็นนิสัยปัจจัยอันสืบเนื่อง จะนำพาให้พวกเรานี่ ได้สร้างความดีต่อไป พวกเรามีความรู้สึกนึกคิดอย่างนี้ มีความพอใจอย่างนี้น้อมลงอย่างนี้ จะไม่แน่หรอกหรือว่าพวกเราเจอศาสนามาแล้วเท่าไหร่ สร้างบารมีมาแล้วเท่าไหร่ ออกปากออกอุทานมาแล้วเท่าไหร่ มองนิดเดียวเราก็มองเห็น เพราะนั้นในเมื่อความดีมันสูงมาขนาดนี้แล้ว ต้องรีบสร้างความดีเป็นการต่อเติม ความดีทั้งหลายทั้งปวงที่สร้างสมอบรมมาแล้วเป็นของไม่ตาย ถ้าเขาเป็นของตายเป็นของสลายไป ไม่ใช่ของของติดตามเราแล้วนั้น อะไรจะมาเป็นเครื่องกระตุ้น อะไรจะมาเป็นเครื่องนำพา ทำให้เราพอใจอย่างนี้ กล้าตัดสินใจอย่างนี้กล้ากระทำอย่างนี้ ซึ่งเปรียบเทียบกับบุคคล ที่ไม่มีบุญญาธิการ ไม่มีบารมีไม่มองเห็นคุณค่าเหล่านั้นมากมาย และพวกเขาเหล่านั้น มองเห็นความดีไปทางไหน เอามาเปรียบเทียบกับพวกเราสิ แล้วพวกเราจะเห็นได้ว่าเออเหล่านี้ เคยเจอศาสนามาแล้ว เคยสร้างสมอบรมความดีมาแล้ว จึงได้มีอุปนิสัย และมีสิ่งกระตุ้นนำพาให้จิตใจของเรากล้าตัดสินใจลงมาประพฤติอย่างนี้ มองเห็นคุณค่าอย่างนี้นี้ ถ้าไม่มีความดีทั้งหลายเหล่านั้นแล้วอะไรจะมากระตุ้นความรู้สึก ทางด้านระบบประสาทสมองจิตใจให้เป็นไปอย่างนี้ อันนี้ก็มองชัดนะว่าสิ่งเหล่านั้นมันไม่ตาย สิ่งเหล่านั้นไม่ดับ สิ่งเหล่านี้ยังเป็นอุปนิสัยสิ่งเหล่านี้ยังเป็นบารมีธรรม กระตุ้นและตีตื้นในพวกเราสูงบารมีขึ้นมาเป็นลำดับ เพราะนั้นความมหัศจรรย์ อำนาจ ของความดีที่สร้างสมอบรมเราเห็นแล้ว ในเมื่อเราเห็นแล้ว ก็ขอให้ตั้งอกตั้งใจสะสมให้มากขึ้น แล้วต่อไปพวกเราบารมีแก่กล้าแล้วภพชาติสั้นลงสั้นลงสั้นลง การมาเกิดมาทรมาน มาเผชิญกับสิ่งต่างๆจะสั้นลงสั้นลงที่สุด เราก็จะต้องเข้าไปอยู่มหานฤพาน ไม่เกิดไม่แก่ไม่เจ็บไม่ตายกันละไม่ต้องมาวุ่นมาวายอีกละอันนี้เป็นสิ่งแน่นอน เพราะความดีทั้งหลายเหล่านี้ติดตามนำพาอยู่ไม่ได้สลายไปเลย เพราะนั้นจึงเรียกว่าสิ่งอนุคามินีติดตามเสมือนเงาตามตัว เพราะนั้นก็ขอให้พวกเราทุกท่าน ซึ่งเป็นผู้มีบารมีแล้วความดีสูงแล้วเป็นมนุษย์มาหลายชาติแล้วเจอศาสนามาหลายชาติแล้ว ได้สร้างบารมีมาแล้วได้ออกอุทานมาแล้วอย่างสมบูรณ์ รีบต่อเติมความดีของตัวเองอย่าประมาท ชาติต่อไปของพวกเราจะได้แจ่มใส จะได้มีโอกาสสร้างสมบูรณ์ความดีให้สูงยิ่งหรือยิ่งสามารถ ทำให้หมดจดจากภพชาติณปัจจุบันชาตินี้ก็ยิ่งดี ถ้าทำไม่ได้ชาติของเราก็น้อยลงสั้นเข้าเหลือน้อยทันที โอกาสที่เราจะต้องถึงที่สุดแห่งภพคือได้นิพพานนั้นไม่ไกลนัก เพราะนั้นก็ขอให้พวกเราทุกท่านตั้งอกตั้งใจ ประพฤติปฏิบัติทำความดีกันต่อไป วันนี้ได้อธิบายเหตุผลให้ฟัง นิดๆหน่อยๆ พวกเราก็น่าจะเข้าใจกัน และเชื่อว่าเข้าใจกันด้วย แต่ก็เชื่อว่าพวกเราเนี่ยจะต้องประพฤติปฏิบัติต่อไป เพราะพวกเราเนี่ยเห็นฤทธิ์เดชแห่งความดีแล้วนี่ ว่าเป็นยังไงบ้าง อานิสงส์แห่งความดีประสิทธิภาพแห่งความดีเป็นยังไง มาเปรียบเทียบกับกิเลสบุคคลที่ก็มีกิเลสมากๆเขาก็ตุ้นให้พอใจไปในทางที่นอกลู่นอกทาง ล้วนแต่เป็นความทุกข์เท่านั้น ซึ่งเขาไปดิ้นรนแสวงกันไม่ใช่ความสุข ไม่ใช่เสบียงของจิตใจแต่แล้วเขากล้าลงทุนเขากล้ากระทำกิเลสมันบงการกิเลสนำพาพวกเขาเหล่านั้นชาติที่เขาจะต้องเกิดนั้นนับไม่ถ้วน ไม่รู้จักจะจบ แต่สำหรับพวกเรามองเห็นริบหรี่แล้วว่าชาติความเกิดของเราเหลือน้อยเต็มทีแล้ว เพราะนั้นก็ขอให้พวกเราตั้งอกตั้งใจกันดีๆตั้งใจกันดีๆตั้งหน้าตั้งตาบำเพ็ญกัน อันนี้แหละวันนี้เล่าสู่ฟัง เขาขอยุติเพียงแค่นี้ เอาละเอาทางคณะหญิงแม่ชีทำหน้าที่เป็นแม่ให้ดี นำพาคณะหญิงปฏิบัติ และพยายามแนะนำกัน ตั้งอกตั้งใจประพฤติปฏิบัติให้เป็นตัวอย่างที่ดี ของบรรดาผู้มาฝึกทั้งหลาย หรือของบรรดาญาติโยมทั้งหลายและน้องๆทั้งหลายลูกๆทั้งหลาย บรรดาผู้เป็นแม่ทั้งหลายต้องรักษาความเป็นแม่สมบูรณ์รักษาแม่พิมพ์ให้ดีตั้งอกตั้งใจประพฤติปฏิบัตินำพาลูกหลานเป็นไปในทางที่ถูกที่ต้อง อาต่อจากนี้ไปก็ขอให้ลงไปอยู่สู่ชั้นสอง ตั้งใจปฏิบัติห้าทุ่ม เป็นอย่างต่ำ หรือจะถึงหกทุ่มเลยยิ่งดีคณะชาย เอาข้างบนเนี่ยกับพระ หรือทางพระจะแยกไปที่โบสถ์บ้างก็แล้วแต่ก็ขออาราธนานิมนต์ หรือญาติโยมเห็นว่ามันแออัดมากไป จะไปอยู่ตึกธรรมวิจัยมันก็ได้ แล้วแต่ถนัด และอาตมาจะอยู่ที่นี่ จะเดินเคียงบ่าเคียงไหลพวกเรา จะพาพวกเราประพฤติปฏิบัติอยู่ที่นี้จะพยายามที่สุดเราได้สถานที่แล้ว ทั้งนอกและในพรรษาจะพยายามที่สุดหากในเมื่อได้อยู่วัด เอาพระภิกษุสามเณรเราเตรียมตัวครับนิมนต์ครับ คณะญาติโยมก็เตรียมตัวเอาเริ่มลงมือปฏิบัติเตรียมตัวกันเถอะ